สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยติดตามคดีดังกันต่อค่ะพี่น้องขาเรามาติดตามกันมาดามหน่อยให้หัวข้อคำว่าให้หัวข้อขึ้นคำใหญ่ๆเลยค่ะว่าไปกันใหญ่โยงถึงบิ๊กตำรวจแล้วก็ทนายทะแนะก็มั่วซั่วกันไปใหญ่ละค่ะพี่น้องขาไม่ว่าจะเป็น ทะแนะนี่ก็คือคุณอัจฉริยะไม่เป็นทนายดังหลายคนหลายท่านผู้รู้วิชาด้านกฎหมายอะไรเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นทนายเดชาไม่ว่าจะเป็นทนายทางกกอกทางมุกดาหารทางสกลนครเองก็ออกมากันเยอะแยะเผยกฎหมายกันสารพัดเลยทั้งที่อย่างนี้ค่ะพี่น้องขาจริงๆแล้วคดีเด็กหญิง3 ขวบเสียชีวิตหรือใครก็ตามที่เป็นบุคคลธรรมดาตามที่น้องเป็นเนี่ยมันก็เป็นการสูญเสียซึ่งโอเคเจ้าหน้าที่เขาจะทำงานไปของเขาก็จับได้ไม่จับได้อะไรยังไงก็ว่าไปมันก็คงไม่โด่งดังเท่าคดีนี้เหตุผลคดีนี้ที่โด่งดังก็เกิดจากการสงสัยของผู้สูญเสียก็คือแม่น้องผู้เสียชีวิตมาสงสัยลุงเขยกับกลายเป็นว่าพอสงสัยก็กลายเป็นสงสารก็มีได้ข้าวได้ของก็เลยกลายเป็นโด่งดังตรงนั้นแต่กลายเป็นโด่งดังขึ้นมาแล้วถ้าพูดถึงว่าโด่งดังขึ้นมาถ้าอยู่ปกติเมาะๆแม่ๆมันก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอกค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้มาดามหน่อยให้ใช้คำว่าเป็นการขั้นแขวเป็นการหมั่นไส้เป็นการที่ ทำหน้าเกลียดของตัวผู้ถูกสงสัยเองก็คือลุงพลนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปไปกันใหญ่ขณะเดียวกันเมื่อ2 วันก่อนมีการออกโหนกระแส โดยทนายตั้มไปออกโหนกระแสแล้วก็หนุ่มกรรชัยถามกรณีบิ๊กตำรวจ2ท่านว่ามีปัญหากันหรือเปล่าที่ลงไปเล่นในคดีนี้เป็นเพราะว่าโดนใบสั่งโดนคำสั่งโดนอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงนี่ก็เป็นการโยงกันไปกันมาล่ะค่ะพี่น้องขามาดามหน่อยก็มองว่าการที่เขาถามแบบนั้นมันก็ต้องมีมูลอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าบิ๊กตำรวจ2ท่านที่พูดถึงก็ไม่กินเส้นกันนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าหรือจะเป็นฝ่ายนี้หรือจะเป็นฝ่ายนี้หรือเปล่ากับการที่คุณอัดออกมาแฉออกมาเปรยก่อนหน้านั้นแต่ก่อนก็ 3-4 เดือน5 เดือนให้หลังก็ไม่มีอะไรมากมายแต่พอหลังจากที่คุณอัดออกมาเผยว่าโอเค character ว่าใครจะเป็นคนร้ายกันแน่จะเป็นเทวดานางฟ้าเป็นคนนู่นคนนี่มันก็เหมือนกับว่าคุณอัดออกมาแฉถึงคุณอัดเขาจะไม่พูด 100% ชื่อลุงพลป้าแตนแต่โซเชียลสังคมก็ฟันธงไปแล้วล่ะค่ะว่ามันต้องเป็นลุงพลป้าแตนแน่ๆในส่วนที่คุณอัดเขามาอธิบาย character ว่าเป็นแบบนี้เป็นรูปลักษณะแบบนี้ใครๆก็ต้องมองแบบนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละคือเป็นการที่มาดามหน่อยมองอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นการที่พูดออกมาคุณอัดเปรยออกมาแบบนี้น่าจะมีข้อมูลหรือเปล่าเราไม่รู้แต่พอมาเจอทนายตั้มออกมาถือว่าอาจจะมาแย้งนั่นแหละค่ะพี่น้องคะตอนนี้รับทำไม่รับทำเราก็ไม่รู้แต่พอทนายตั้มบอกมามันก็ยิ่งเป็นทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าจวบเหมาะกันพอดีก็กลายเป็นว่าคดีแทนที่มันจะจบ ลงด้วยดีว่ากันด้วยหลักฐานหรือออกหมายจงหมายจับอะไรยังไงก็ตามที่เขามีหลักฐานทางตำรวจทางนิติเวชทางนู่นทางนี่เขาอะไรก็ตามนะพี่น้องนะทาง DNA ทางเข้าเครื่องจับเท็จเขาเนี่ยมันก็น่าจะไปได้ดีแต่พอทนายตั้มออกมากลับกลายเป็นว่าไม้เบื่อไม้เมากับ คุณอัดมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องตรงนี้มันน่าจะไม่ได้บานปลายอะไรมากมายเพราะตอนนี้มันก็9 เดือนแล้วน่าจะหาที่ข้อสรุปได้แล้วจะได้คนร้ายหรือไม่ได้คนร้ายหรืออะไรก็ตามมันก็กลายเป็นว่ากดดันทางสังคม สังคมให้ความสนใจก็เลยการกดดันคุณอาจจะมาเผยก็เป็นแบบนี้ถึงไม่ได้ชี้ชัด 100% ว่าเป็นลุงพลป้าแตนก็คือพูดลักษณะนี้มันก็ต้องหมายถึงแบบนั้นอยู่แล้วแต่อีกคน พอทนายตั้มบอกมาแย้งคุณอาจก็กลายเป็นมาอ้าวฉันไม่ได้เอ่ยชื่อคุณนะฉันไม่ได้เอ่ยชื่อใครอะไรยังไงลุงพลก็ออกมาตอบเมื่อวานบอกว่าเขาไม่ได้พูดชื่อผมผมไม่ได้โกรธคุณอัดหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อผมก็เอ่ยถึงเทวดานางฟ้าผมเป็นนายชัยพลมันก็ไปกันใหญ่คราวนี้เป็นการที่บิ๊กตำรวจมาเล่นเองหรือเปล่านี่เราไม่รู้เราเป็นผู้ฟังนี่มันก็มีสิทธิ์สงสัยได้ครับพี่น้องค่ะบิ๊กตำรวจสองท่านก็รู้อยู่แล้วว่าบิ๊กตำรวจคนนั้นก็คนนั้นทำงานดีนะ แต่ความเป็นจริงแล้วเขาคือขัดแย้งกันแต่ถ้ามาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบบนี้ก็จะกลายเป็นโยงกันโยงไปทางการเมืองหรือเปล่าโยงไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทั้งที่เป็นคดีที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยมันก็น่าจะหาข้อพิสูจน์ถ้าหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ก็เงียบไปก็หรือไม่ก็ เขาพยายามที่จะหาพยานหลักฐานก็ปล่อยให้เป็นการที่เขาพิสูจน์หลักฐานแล้วก็มาเสนอออกหมายจงหมายจับก็ว่าไปตามนั้นแต่พอตอนนี้มันการขัดแย้งกันมันเลยกลายเป็นว่าเรื่องมันน่าจะยาวมันไม่น่าจะจบแล้วคุณอาจก็มาเผยจริงๆแล้วมันก็ผิดอยู่ที่คุณอัดด้วยแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะคุณอัดนี่ออกมาเผยเข้าใจอยู่ว่าทุกคนมีสิทธิวิจารณ์เข้าใจอยู่ว่าทุกคนมีสิทธิ์แต่มาดามหน่อยว่าสิ่งที่คุณอัดได้มานี่น่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบก็จริงค่ะพี่น้อง <coughs> เป็นข้อมูลดิบก็จริงค่ะพี่น้องค่ะแต่ 8-90% ก็ถือว่าจะเชื่อได้มาดามหน่อยยืนยันว่าเชื่อได้คุณอาจก็คงจะเอาได้มาจากภายในนั่นแหละแต่มันก็เป็นการผิดอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเอาความลับของทางราชการมาเปิดเผยถึงคุณจะเปรยเปรยก็ตามมันก็ทำให้คนอื่นสงสัยอย่างเช่นพอคุณมาเปรยเปรยแบบนี้การเต้นของลุงพลก็จะมีเห็นหาทนายก็ไปขอทนายเราก็ไม่รู้ว่าใครขอใครล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะทนายตั้มบอกว่าอยู่เฉยๆแต่ลุงพล request ไปว่าให้มาทำทนายให้หน่อยมาเป็นทนายให้หน่อยแต่ก็ยังไม่รับปากอันนั้นก็คือสิ่งที่เรารู้กันขณะเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะการที่คดีมันก็เป็นคดีปกตินี่แหละถ้าคนไม่มีปัญหากันหมายถึงบิ๊กกับบิ๊กต่อไปนี้มันก็คงจะมีปัญหาบิ๊กตำรวจเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปนี้มันจะมีปัญหาโยงกันต่อไปอีกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆระหว่างทนายกับทนายเนี่ยทนายก็หมายถึงอัจฉริยะทนายนี่ก็รวมถึงทนายเดชาทนายตั้มทนายอะไรที่อยู่กกอกอยู่ กกตูมอยู่สกลอยู่มุกดาหารก็จะไปกันใหญ่ละค่ะพี่น้องคะนักวิชาการนักทนายนักกฎหมายออกมายั่วเยี้ยเต็มไปหมดเลยทีนี้คดีมันก็เลยคาดว่าค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มาดามหน่อยฟันตรงว่าคาดว่าคดีตอนแรกเมื่อไม่กี่อาทิตย์คิดว่าโอเคน่าจะเป็นไปได้เป็นไปตามคุณอัดล่ะค่ะถึงคุณอัดจะมาบอกว่าฉันก็ไม่ได้พูดฉันก็ไม่ได้เอ่ยว่าใครฉันก็แค่ ทำให้ตกหลุมพรางทำให้ล่อเสือออกจากถ้ำทำให้คนดิ้นรนอะไรจริงๆมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่คุณอาจพยายามที่จะ หลีกตัวเองออกเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าคุณเอาข้อมูลมาเปิดเผยมันก็เป็นการสิ่งผิดอยู่แล้วค่ะเอาความลับทางราชการมาเผยถึงคุณจะไม่ได้ออกว่า 100% เป็นแบบนั้นแบบนั้นก็จริงแต่การที่สังคมให้ความนิยมชมชอบให้ความติดตามให้การติดตามให้การสนใจให้การกระแสเป็นกระแสอยู่ทุกวันนี้ก็เกิดจากคุณอัดเอาข้อมูลออกมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะและเราเองก็ยังรอ 14-15 กลางกุมภาเนี่ยโอเคจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเราก็ยังรอตรงนั้นอยู่ทั้งที่คุณอัดบอกว่าอาจจะเป็นเดือนกุมภาก็ได้อาจจะไวๆนี้แหละอาจจะเป็นเทวดานางฟ้าแต่เราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครเป็นใครก็คือเป็นการหลีกออกไปตรงนั้นอีกแหละเพราะว่าเราเองก็รู้อยู่ว่าการที่คุณออกมาเปรยๆอันนี้คือกรณีคุณอัดการที่คุณออกมาเปรยๆแล้วมันจะมีคนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเรายกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆคือการที่คุณอาจออกมาเปรยๆเรื่องนั้นรู้ข้อมูลของคดีว่าเป็นแบบนี้จะมีการออกหมายจับไวๆนี้เป็นเทวดานางฟ้ามันก็หมายถึงลุงพลป้าแตนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่พอตอนหลังพอทนายตั้มออกมาเหมือนกับว่าจะมาขัดมาแย้งมาหาข้อมูลมา โต้แย้งกันนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นฝ่ายลุงพลนั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คุณอัดกลับลำกลับลำก็หมายถึงว่าโอเคฉันก็ไม่ได้พูดไม่น่าจะแล้วล่ะ14-15นี้ไม่มีแน่นอนแล้วก็จะคิดว่าคงจะไปถึงสิ้นเดือนกุมภาอะไรยังไงเราก็ไม่รู้แต่ก็เร็วๆนี้แหละก็ประมาณนั้นก็เป็นการหลีกออกปลีกตัวเองออกอย่างที่ว่ากับการที่นี่ก็ถ้าจะถามง่ายๆก็คือการที่คุณพูดออกสื่อแล้วมันก็ต้อง เขาเรียกอะไรพี่น้องเขาเรียกอะไรอ่ะพอมาพูดพูดแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเป็นการล่อให้โจรออกมาเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำเป็นการทำให้ตกหลุมพรางเห็นไหมคนดิ้นคนนู่นคนนี้มันก็เหมือนกับว่าการพูดแล้วมันก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมบ้างล่ะค่ะพี่น้องค่ะเราเองก็ได้ยินได้ฟังเราก็ถือว่าเชื่อล่ะก็คอยดูค่ะพี่น้องค่ะคอยดูว่าการที่คุณอัดบอกก็14-15เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเราก็เหมือนทนายตั้มก็บอกล่ะค่ะพี่น้องค่ะถ้าเป็นจริงไม่เป็นจริงก็รอดูแล้วการที่คุณไปพูดแบบนี้ถ้ามันไม่เป็นตามที่คุณพูดเอาพูดถึง14-15นะพี่น้องนะกลางเดือนกุมภานะพี่น้องนะถ้ามันเป็นจริงตามคุณอัดก็คือคุณก็ถือว่าคุณได้ข้อมูลมาถือว่าแน่เหมือนกันคุณไม่ใช่ว่าจะมาล่อเสือออกจากถ้ำนู่นนี่ไม่ใช่แต่ถ้าคุณไม่เป็นจริงการที่ความนิยมชมชอบการที่ respect การที่เขาให้ความเชื่อถือคุณมันก็จะลดน้อยลงเหมือนทนายตั้มพูดมันก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เราก็ยังรออยู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบไหนอันนี้เรารอแล้วกันนะพี่น้องเนาะโอเคอันนี้มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่ามาดามหน่อยจุดประสงค์ก็คือมันเริ่มจะไปกันใหญ่แทนที่มันจะจบแล้วล่ะโอเคจะออกไม้จงไม้จับจะออกกับใครอะไรยังไงก็ว่ากันทางศาลก็ว่าก็สู้ไปตามคดีไปมาหักมาล้างกันแต่สุดท้ายก็กลับไปเป็นว่ามันยังไม่สามารถที่จะออกอย่างผบ.ตร.ก็ออกมาพูดออกว่าเขาก็กลัวเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องขาถ้า อันนี้ก็คือเราพูดอีกทีหนึ่งถ้าคุณไม่แม่นยำในคดี ถ้าคุณไม่มีพยานหลักฐานพอไม่น้ำหนักไม่เพียงพอเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาคืนได้ ถ้าไปหลุดในระหว่างขึ้นศาลขั้นตอนต่อไปมีการที่ฟ้องร้องกันแล้วมีการแย้งกันถ้ามีการหลุดขึ้นมา ก็จะเอามาเอาผิดกันย้อนหลัง มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ แต่ถ้าหลักฐานมันไม่เพียงพอ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันนะพี่น้องเนาะอันนั้นเราก็รอดู อันนี้มาดามหน่อยจะมองอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะมีสิทธิวิจารณ์ทุกคนมีสิทธิวิจารณ์แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะคุณอัดเอาออกมา เราก็ยินมาดามหน่อยอีกคนหนึ่งก็รู้ข้อมูลก็ได้ข้อมูลก็นู่นนี่ แต่ถ้าเป็นข้อมูลดิบ แต่มันก็สามารถที่เชื่อถือได้เราก็รอดูว่า 14-15 มันจะเป็นไปตามนั้นไหม แต่ท่าทางของผบ.ตร.ก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันละคราวนี้เพราะว่าพอมีคนมาแย้งมันก็เหมือนกับว่าแทนที่เส้นทางจะเดินไปทางนี้ทางนี้ แต่พอมีคนมาแย้งแน่นอนล่ะค่ะ ก็ต้องมีการหยุดชะงักก็ต้องมีการเห็นไหมมีการสอบเพิ่มสอบพยานเพิ่มอีกโน่นนี่ไปกันใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะสรุปว่ามันคงไม่ง่าย คงไม่ได้จบไม่ง่ายหรอกมาดามหน่อยว่า ก็รอดูแล้วกันสิ่งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น 14-15 เราก็รอดูว่ามันจะเป็นจริงตามที่คุณอาจพูดแต่ก่อนหน้านั้นไหมแต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะเบี่ยงประเด็นไปบ้างว่าเป็นสิ้นเดือนแล้วล่ะโอเค อันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังขอบคุณทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะ